สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการ์ดในตำนานที่มาใหม่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าการ์ดอันเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับก็อัปเดตมาใหม่ก็จะมีการ์ดมาใหม่ประมาณสามใบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถพิเศษของการ์ดพวกนี้กันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไป iOS สามารถโหลด SausageMan ได้ทาง App Store นะครับส่วน Android นะครับสามารถโหลดได้ทางแอป TapTap ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายคลิปไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีช่องทางการเติมเกม SausageMan นะครับเป็นเว็บเติมหลักอย่างเป็นทางการของเกมเลยนะฮะเติมง่ายเลือกได้หลายช่องทางนะครับสะดวกปลอดภัยชัวร์นะครับลิงก์ของเว็บเติมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description box ให้นะครับโอเคครับผมสำหรับการ์ดที่มาใหม่นะครับมันจะมาอยู่ตรงพวกนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีปืนมาใหม่ด้วยนะครับสองปืนนะครับก็จะเป็นปืนใหญ่พลังงานเปลวไฟแล้วก็เป็นปืนใหญ่พลังงานเปลวไฟนะครับฮะอ้าว <laughs> ผมหยิบมาซ้ำกันผมก็งงผมนึกว่ามันอันเดียวกันนี่ครับจะเป็นปืนใหญ่อานุภาพพลังงานนะครับแล้วก็ปืนใหญ่พลังงานเปลวไฟนะครับผมสำหรับปืนที่มาใหม่นะครับก็จะเป็นจำพวกปืนเลเซอร์นะครับผมโอเคสำหรับการ์ดมาใหม่นะครับก็จะมีการ์ดตัวละครกุนซือนะครับแล้วก็ตัวละครเทพยุทธนะครับแล้วก็จะเป็นการ์ดตัวละครฮีโร่นะครับก็นี้ก็คือสำหรับการ์ดที่มาใหม่นะครับสามการ์ดนี้นะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูการ์ดเขียวกันก่อนดีกว่านะครับการ์ดสามอันนี้นะครับจะอยู่ในธีมของสามก๊กนะครับก็จะเป็นธีมของ season pass ของซีซั่นนี้นะครับส่วน season pass นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ในคลิปหน้านะครับผมบอกเลยนะครับว่า season pass ของซีซั่นนี้สวยมากเลยนะสำหรับใครที่เป็นสาวกของพวกสามก๊กเนี้ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับโอเคครับผมการ์ดเขียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill หนึ่งกันก่อนนะครับ skill หนึ่งนะครับจะมีสามชาร์จนะครับอารมณ์เหมือนการ์ดนินจานะครับที่เราจะปาสลิงได้สามครั้งนะครับแต่ skill นี้นะครับจะเป็น skill dash นะครับสมมุติว่าเราหันหน้าไปข้างหน้านะครับเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้านะครับง่ายๆคือว่าถ้าเกิดว่าเราหันหน้าไปทางไหนมันจะ dash ไปทางนั้นนะครับถ้าเราจะ dash ไปทางขวานะครับเราก็หันขวา ถ้าเราจะ dash ไปทางซ้ายครับเราก็หันซ้ายนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็หันไปทางไหนก็คือ dash ไปทางนั้นนะครับนี่ก็คือ skill ที่หนึ่งของการ์ดเขียวนะครับก็การ์ดนี้นะฮะจะเหมาะกับสายที่เป็นพวก attacker นะครับที่ต้องเข้าไปในระยะประชิดนะครับถ้าเกิดใครที่ช่ำๆอ่ะการ์ดนี้ผมว่าเป็นการ์ดที่ดีเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เรา move ได้ง่ายครับสมมุติว่าเรายิงศัตรูเสร็จปุ๊บเรา move ปุ๊บหรือว่าจะเข้าชาร์จเนี่ยด้วยความเร็วการนี้ก็ตอบโจทย์นะครับส่วน skill ultimate ของการ์ดนี้นะครับจะเป็นการควงดาบนะครับใช่ดาบวะหรือหอกสักอย่างนี่แหละฮะแล้วก็ทำ damage รอบๆตัวนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใครที่เข้าไปอยู่ในวงเขียวๆของ skill เมื่อกี้นะครับก็จะทำให้โดน damage นะฮะโอเคก็สำหรับการนี้นะครับก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับสาย attacker ที่เป็นสายบุกทะลวงนะครับหรือว่าจะใช้หนีก็ได้นะครับสมมุติว่าเรายิงเขาแล้วนะครับแล้วเราจะหนีก็ทำได้ง่ายนะครับในการ dash เพราะมัน dash ได้สามครั้งเลยนะครับดูครับ เนี่ย ในระยะเวลาหนึ่งชาร์จนะครับจะใช้เวลา cooldown skill ประมาณสิบสี่วินะครับถ้าเกิดว่าสามชาร์จนะครับจะใช้เวลาในการ cooldown skill สี่สิบสองวินะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดที่สองกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นการ์ดตัวละครฮีโร่นะครับโอเคครับผมสำหรับการ์ดนี้นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็น skill การเรียกโล่ออกมานะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูดีกว่านะครับว่าโล่จะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ เออ สิบหกนัด อ่าก็ถือว่าเป็นโล่ที่กัน damage ได้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้โกงเท่าพวกอ่าไอการ์ดโพไซดอนนะครับที่สร้าง barrier ขึ้นมาที่ข้างนอกยิงไม่ได้นะครับแต่อันเนี้ยจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราอยู่ในที่ที่ไม่มีเกราะกันบังเช่นเราเจอศัตรูในที่โล่งนะครับ skill เนี้ยจะช่วยทำให้เรากับเพื่อนร่วมทีมนะครับกัน damage ได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับหรือว่าหาพื้นที่เล่นนะครับเช่นสมมติว่าเรากางโล่ปุ๊บเราจะหามุมเล่นต่างๆเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้เปรียบนะครับในบางสถานการณ์นะครับส่วน skill ที่สองนะครับเป็น skill ulti ของการ์ดนี้นะครับก็เป็น skill ที่ดีมากเลยนะอันนี้จะเหมือนกับพวกสาย cover support มากกว่านะครับเป็นตัวซ้อน skill ที่สองนี้นะครับจะทำให้เราสามารถ warp ไปหาเพื่อนร่วมทีมนะครับสมมุติว่าเราเข้า map ไม่ทันเงี้ยเราอยู่คนสุดท้ายเราอยู่นอกวงอ่ะเราสามารถกด ulti แล้วเราก็เลือกไปที่เพื่อนร่วมทีมนะครับมันจะทำให้เรา warp ไปที่เพื่อนร่วมทีมคนนั้นได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น skill การ์ดที่ดีเลยนะครับผมซ้อนเพื่อนไวครับแล้วก็มีประโยชน์ในบางสถานการณ์นะครับเช่นเข้าวงไม่ทันอย่างนี้เราก็สามารถเกาะเพื่อนไปได้นะครับโอเคสำหรับการ์ดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนการ์ดต่อไปนะครับเป็นการ์ดตัวละครกุนซือนะครับเอ้ยหรือว่าโล่อันนี้จะอยู่ตลอดวะจนกว่าจะโดนยิงระเบิดเหรอมันไม่เห็นหายไปเลยอะน่าจะใช่นะครับถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะน่าจะอยู่ตลอดนะครับจนกว่าเราจะยิงมันพังน่าจะเหมือนกับไอ้แคปซูลกำแพงปะน่าจะใช่นะครับแต่ความแข็งแกร่งอะผมว่าน่าจะแข็งแกร่งกว่าแคปซูลกำแพงแหละเพราะว่ามันเป็นการ์ดในตำนานใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันแบบอ่อนแอกว่าแคปซูลกำแพงอะผมคิดว่าคงไม่มีใครเก็บการ์ดนี้หรอกก็อาจจะมีคนเก็บแหละเพราะ ulti มันดีนะเออผมว่าโล่อันเนี้ยน่าจะแบบแข็งแกร่งกว่านะโอเคครับผมส่วนการ์ดที่สามนะครับก็จะเป็นการ์ดสุดท้ายนะครับที่มาใหม่ก็คือการ์ดตัวละครกุนซือนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับจะเรียกลูกน้องออกมาช่วยยิงนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นป้อมปราการนะครับ ไอตัวเนี้ยจะยิงศัตรูภายในขอบเขตนะครับที่ skill นี้มองเห็นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ากว้างขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้ว่าระยะมันแบบประมาณไหนเงี้ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับส่วน skill ultimate นะครับ อันเนี้ยจะเป็น skill อารมณ์เหมือน hack map อะครับจะทำให้เราจะเห็นศัตรูรอบๆนะครับในวงสีฟ้าเห็นไหมครับใน map สังเกตใน map นะครับถ้าเกิดว่ามีศัตรูมันจะขึ้นบอกเรานะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนซึ่ง skill เนี้ยผมว่าเป็น skill ที่โกงนะเนี่ยการอันเนี้ย skill ultimate มันอะเหมาะกับสายพวก scout อย่างเงี้ยในการหาตำแหน่งหาศัตรูให้เพื่อนนะครับโอเคสำหรับการ์ดใหม่สามการ์ดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงปืนใหม่กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาตาหนึ่งนะไอ้ปืนอันเนี้ยพลังงานเปลวไฟนะครับหรือว่า Charging Cannon เนี่ยผมลองยิงไกลๆแล้วอ่ะคือเข้าหัวมันก็ไม่ตายอ่ะ เนี่ยคือ damage มันไม่แรงนะครับแต่ว่ามันออกแบบทีๆอ่ะคือมันออกแบบปื๊ดเดียวเลยน่าจะเหมาะกับเวลายิงระยะประชิดมากกว่านะผมว่าแบบชาร์จอย่างเงี้ย เนี่ย เข้าหัวผมว่าน่าจะตายอยู่นะถ้าเกิดว่าโดนหัวทุกนัดอ่ะแต่ยิงไกลๆอะผมว่าสู้ปืนเลเซอร์เก่าไม่ได้เลยครับสไนเลเซอร์อ่ะส่วนปืนอันนี้นะครับปืนใหญ่อานุภาพพลังงานนะครับอันนี้จะอารมณ์เหมือนปืนเคาะมากกว่านะครับเพราะว่ามันยิงไม่รัวนะครับจะเป็นแบบยิงอย่างเงี้ย อ่ะผมก็ขอเรียกง่ายๆว่าสไนเลเซอร์เคาะแล้วกันนะครับส่วนอันนี้ Charging Cannon นะผมว่าระยะประชิดดีดีมั้งถ้าเกิดว่าใครแบบว่าใช้แล้วแบบรู้เทคนิคการใช้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่ามันควรใช้ยังไงนะสำหรับของแต่งนะครับก็จะใส่ของแต่งของ ปืนเลเซอร์ทั่วไปได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นโหมด สี่ วี เอส สี่ กันบ้างดีกว่านะครับผมผมว่ามันสนุกมากเลยนะแล้วก็มี rank ด้วยนะครับเป็นการดวลสี่ต่อสี่เลยนะครับ เรามาทักทายเพื่อนร่วมทีมดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบิ้มไปนะ
ไม่ใช่ครับ
ได้ได้ผมเป็นตีพี่
อ๋อขอบคุณครับ ไปครับลุยครับลุยครับลุยครับเรามาเอาแชมป์กันดีกว่า
เออ
อ่ะข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันวาร์ปอย่างเงี้ย น็อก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  ลุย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  เฮ้ยมีสายสายใกล้เหมือนมีนะ นี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังเราหลังเราหลังเรา น็อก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  หมดยังหมดยังสวย โหดแท้อะทุกคน โอ้โห โดนทุกนัด
Hold it. Be careful around you.
หน้าผมน็อกนะ
Spotted.
อ่าต้องเหลืออีกตัวหนึ่ง
Is down.
อ๋ออยู่บนอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาตัวอยู่บนหลังคา
Is down.
อ่าดึงดึงได้ไหมฮะดึงได้ไหม
Spot an enemy. Marking target location.
ขอบคุณครับ มีใครมีสลิงให้ผมปะ
Is down.
โอเค
Spot an enemy.
น็อกน็อกน็อกตัวไก่น็อก อยู่หลังนี้ครับ
Spot an enemy. Marking target location. Marking target location.
สุดยอด โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม